สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐนะคะ วันนี้วันที่ แปดนะคะ ใช่ไหมคะ วันที่แปดเนาะ เดือนสี่ ปีหกสิบสี่นะคะ วันนี้ นะคะสิบโปนสามรัฐนะคะ เด่นๆนะคะ ศูนย์ สี่ เก้า สาม แปดนะคะ เด่นของเขานะคะ เม็ดเดียวนี่คือสามสองค่ะ เม็ดเดียวนะคะสามสอง เม็ดที่สองก็คือเจ็ดสองนะคะ เม็ดที่สามก็คือ ให้ตามนี้เลยนะคะ เด่น ศูนย์ สี่นะคะสาม เก้านะคะ สามแปดนะคะ กันสามห้านะคะ กันศูนย์เก้าค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆของเขานะคะ กันศูนย์เก้า ศูนย์สี่ สามแปด สามห้าเอาแล้วนะคะ กันอีกตัวหนึ่งก็คือสองเก้าค่ะ กันขึ้นกันลงนะคะ เด่นนะคะ เด่นตัวนี้ก็เด่นกันขึ้นกันลงนะคะ สามเป็นแปด แปดเป็นสามนะคะ สามห้า สามแปด ศูนย์สี่นะคะ เม็ดเดียวนะคะ ถ้าไม่หนีไปไหนสามสองนะคะ ถ้าหนีมาก็เป็นเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ตัวนี้ หนีเป็นแปรตัวนี้เลยนะคะ เม็ดเดียวตัวนี้ นะคะ เราฟันนะคะ เราฟัน สามเก้าสี่ สามเก้าศูนย์ ตัวนี้คือสามตัวนะคะ แนวทางนะคะ สามเก้าสี่ สามเก้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เก้าศูนย์แปดนะคะ เก้าศูนย์แปด แล้วก็เก้าสามแปดค่ะ ตัวนี้คือเด่นสามตัวนะคะ สามตัวของเขาสามรัฐนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ นะ เรามาลุ้นกันนะคะ สามรัฐนะคะ นะก็มีเยอรมันหนึ่งนะคะ รัสเซียแล้วก็อังกฤษนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูช่องเราด้วยดีเสมอมานะคะ นะ ดีใจมากๆนะคะ ทุกคนชอบทุกคน เอ่อ ได้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ